สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านโคกสะอาดนะ ตำบลปังกู อำเภอประโคนชัยครับ จังหวัดบุรีรัมย์ เนี่ย มันจะมีร้านซื้อขายของเก่านะครับ แล้วก็จะมีพวกมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะ มือสองครับ วางขายอยู่นะ มีหลายร้านมากเลยนะครับ แถวนี้นะ ในหมู่บ้านโคกสะอาดนะครับ เข้ามาฝั่งโน้นก็ใช่นะ ฝั่งโน้นก็เป็น เนี่ย รถขายมอเตอร์ไซค์มือสองครับ พาเดินดูนะครับ จะไม่ได้ถามเรื่องราคาให้นะ พามาดูแหล่งเฉยๆ มันต้องมาเลือกนะครับ เลือกแล้วก็ ถามราคา เพราะว่าราคาแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคันก็ขายตามสภาพด้วย บางคันก็ขายเป็นซากเป็นอะไรนะครับ มีหลายร้านนะครับ ร้านแบบนี้อยู่ที่บ้านโคกสะอาดนะ เนี่ยติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ สองข้างทางเลย ก็จะมีร้านแบบนี้อยู่หลายร้านมาก ร้านที่เขาตัดชำแหละรถเก๋งก็มีนะครับ เขาก็จะแยกพวกเครื่องยนต์ แยกเบาะ แยกโครง ยางนะครับ คันนี้สวยมากเลย นูโว สภาพเต็มนะ เป็นร้านซื้อขายของเก่านะครับ เขาก็จะแยกด้วย เนี่ยมันต้องมาเดินดูอย่างนี้นะครับ ถูกใจคันไหนก็ ถามราคา มีผานด้วยครับ 1,500 เจริญมอเตอร์ เจริญมอเตอร์ ผาน 5 สภาพยังดีๆ อยู่เลย เนี่ยครับ ใส่พวก 36 ได้นะ บูชสลักยังแน่นอยู่เลยครับ ยังสวยอยู่เลยนะ เจริญมอเตอร์เนี่ย ยังไม่มีรอยร้าวรอยอะไรเลย ผานสวยๆ เลย ขายเป็นกิโลหรือเปล่า ดูจักรยานครับ มีแต่คันสวยๆ เลยนะ เนี่ย สภาพดีมากเลยครับ อันนี้ก็สวย เบาะเบอะเหลือเต็มเลยครับ นี่นะ คันนี้ก็สวย แต่ยางแตกหน่อย เนี่ย จักรยานสภาพดีมากเลย แบตเตอรี่ ล้อแม็ก น่าจะเป็นพวกแม็กรถเก๋ง โอ้ ใบผานใบจอบครับ โอ้ สูบน้ำสวยๆ เลย เนี่ย สูบสวยๆ เลยครับ ข้างบนนี้อะไร นี่นะ เรื่องมอเตอร์ไซค์เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรถอีกรอบครับ รถเขาจะจอดโชว์หน้าร้านเลยนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้เดินไปดูหลังร้านนะครับ ก็จะมีแผนกคัดแยกก็มีนะ ถอดเครื่องถอดอะไรไปแล้วก็แยกเครื่องนะครับ น่าจะแยกเป็นเหล็กแต่ละประเภทนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูร้านถัดไปนะครับ วันนี้จะพาดูสักสองสามร้าน อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ เนี่ย อ.รวมเจริญ ตัวนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์ขายเหมือนกันนะ นี่นะ นู่นครับ ข้างในเขาก็จะเริ่มทยอยรื้อเหมือนกันนะครับ มีหลายร้านครับ ถนนเส้นนี้เลย เข้ามาในหมู่บ้านโคกสะอาดนะครับ เนี่ยจะอยู่สองข้างทางนะ นี่ฝั่งนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน มีหลายร้านครับ ต้องมาเดินดูนะ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านตัดรถเก๋งนะครับ นี่นะ ตัดแยกเครื่อง แยกพวกยาง พวกเบาะนะครับ มารอบที่แล้วผมก็ไปหาเบาะครับร้านนี้ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ใช่ครับ โอ้ มีมอเตอร์ไซค์อยู่นั่นเนี่ย ไปดูหน่อยไหม เดี๋ยวลงไปดูหน่อย เผื่อมีคันไหนสวยๆ นี่ครับเป็นร้านซื้อขายของเก่านะ มีรูปพญานาคด้วย ไทเกอร์ครับ สวรรค์นักปั่นเลยนะ ใครที่ชอบรถแนวนี้ครับ มือสอง ก็มาดูนะครับ คอกนี่ก็มี คอกเลส คันไหนที่ขายไม่ออกเขาก็แยกอะไหล่นะครับ เขาก็จะเอาไปชำแหละ เป็นเศษเหล็กเป็นอะไรไปนะครับ คันนู้นสวยนะ เหลืองๆนี่ครับ เอาไปทำเป็นรถไฟฟ้าขี่ได้นะ สภาพล้ออะไรยังอยู่ครบนะครับ มีเบาะมีแฮนด์ มีล้อแค่นี้เราก็ไปตัดทำรถไฟฟ้า ร้านนี้มีอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกร้านหนึ่ง
เครื่องมันติดดีๆ
คันนี้ยังขี่ได้
ขี่ได้ ไม่จอดไว้นั่น
2,500 จอดนาน
มันมีแต่ได้ขี่
ขี่ได้เลย คันนี้สวยครับ RC น่าเอาไปขี่นะครับเด็ก เนี่ยนะครับ อีกร้านหนึ่งที่ผมจะพามาดูนะ ร้านนี้จะมีรถเข้าใหม่มาเรื่อยเลยนะครับ เนี่ย มาทุกรอบผมก็ต้องมาดูร้านนี้ครับ รู้สึกว่าน่าจะรถน่าจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ แต่ก่อนเต็มลานตรงนี้เลยนะ ตอนนี้ก็โล่งตาไปบ้างแล้ว เหลือประมาณนี้ครับ รถใหม่น่าจะยังไม่มาครับ ยังไม่เยอะนะครับ ปกติมาจะเต็มหมดเลย เดี๋ยวมาดูคันที่เหลืออยู่นะครับ ไม่ได้มานานแล้ว ฝั่งโน้นก็จะเป็นโรงที่เขาแยกนะครับ ชำแหละแยกชิ้นส่วน รถที่ยังไม่แยกก็จะจอดอยู่ฝั่งนี้ครับ เราสามารถมาเลือกดูได้นะ ก็ต่อรองที่ร้านได้เลย ผมจะไม่ได้บอกเบอร์ไว้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายร้านนะครับ แถวนี้ สะดวกก็มาดูเอาเองนะครับ มันมีหลายร้านครับ เดี๋ยวถ้าให้เบอร์เขาไว้ เดี๋ยวจะเป็นการโทรมารบกวนเขานะครับ ถามหาบางคันก็อาจจะไม่ได้อยู่ในร้านนี้นะครับ ก็เลยให้มาดูเอาเองดีกว่านะครับ อยู่ที่บ้านโคกสะอาดนะ ตรงนี้มีแต่ไทเกอร์เลยนะครับ นี่นะ ไทเกอร์บ็อกเซอร์เยอะครับตรงนี้ หลายคันอยู่นะ ประมาณ 30 กว่าคัน มันต้องมาเลือกเอานะครับ มาเลือกดูก่อน ถูกใจคันไหนก็ค่อยต่อราคา ตรงนี้เป็นซุ้มไทเกอร์เลย อดีตเคยแรง ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับ ส่วนมากพ่อค้าจะมาเลือกเอานะครับ พ่อค้าจะมาซื้อเป็นแบบหลายสิบคันนะ เลือกนะครับ แล้วก็ซื้อเหมาเอา ซื้อเยอะก็ได้ราคาถูกนะครับ แต่ถ้ามาซื้อคันหนึ่งสองคันก็ ต้องคุยเอานะครับ ต่อรองเอา ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแต่คันที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ มันต้องมาเลือกดูดีๆนะครับ เป็นรถตามสภาพรถประมูลมานะ บางคันก็อะไรเหลือครบนะครับ บางคันก็อะไรไม่ครบ ส่วนมากจะยังขับไม่ได้นะครับ ถ้าใครจะมาซื้อเป็นอะไรก็ น่าจะถอดด้วยนะครับ น่าจะแยกให้ หรือจะยกเป็นคันซื้อไปเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นคันก็ขายนะครับ หรือว่าจะแยกอะไรก็แยก ออโต้เยอะนะครับ มีแต่รถเกียร์ออโต้เยอะนะ GR สวยอยู่ครับ เครื่องคันนี้น่าจะครบนะไปเช็คหน่อยก็ขี่ได้ครับ เทหน้าแดด C หรือเปล่า เบลก็มีครับ เบลสภาพยังเต็มอยู่เลยนะ เอาไปเช็คน้ำมันหน่อยน่าจะขี่ได้ครับ ล้ออะไรก็เดิมๆเลย ไฟเบอร์เต็มเลยนะครับ ยังมีหลายคันอยู่นะ ผมมารอบที่แล้ว เยอะกว่านี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีคันที่ขี่ได้ด้วยนะ แต่ว่าคลิปผมมันหายครับ โทรศัพท์น่าจะรวน ก็เลยไม่ได้ลงให้ดูนะครับ เนี่ยเบล เป็นรถรุ่นเก่านะครับ2จังหวะ แต่สภาพยังครบนะ อันนี้อะไรโนวา เนี่ยโนวาก็สภาพเต็มนะครับ ไฟเบอร์ก็อยู่ครบนะ ล้อก็อยู่ ไปเช็คทำสีหน่อยก็ขี่ได้นะ นี่ครับใครที่สนใจนะครับหารถไปปั้นก็ ลองมาดูนะครับอยู่บ้านโคกสะอาดนะครับตำบลปังกู อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เข้ามาในถนนเส้นนี้ก็จะมีร้านซื้อขายของเก่านะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับมือสองจอดขายอยู่หน้าร้านนะ มีหลายร้านมากนะครับต้องมาดูเอาเองนะ เดี๋ยวถ้ามีรถมาใหม่หรือว่ามีเวลาก็จะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ